สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มาพบกับวิชาสังคมศึกษานะครับในชั้นป .ห้า สัปดาห์ที่แล้วนักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปในเรื่องของศาสนิกชนนะครับและก็ได้ทำใบงานกันไปนะครับก็คงเสร็จเรียบร้อย เราเรียนกันตามปกติ ของทุกสัปดาห์วิชาสังคมวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรียนวันนี้ครูก็จะนำนักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของ พิธีกรรมของศาสนานะครับศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามพราหมณ์ฮินดูกันตามลำดับนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับกับ ศาสนพิธีหรือว่าพิธีกรรมของแต่ละศาสนาครับ
อาจารย์ไม่ออกเลย เรียนเป็นบัว
พิธีกรรมสำคัญทางศาสนาในวิชาสังคมศึกษานะครับเรามาทำความเข้าใจกัน ก่อนอื่นต้องเข้าใจความหมายนะครับของคำว่าพิธีกรรมพิธีกรรมในที่นี้ก็คือเรื่องของระเบียบแบบแผนหรือว่าแบบอย่างที่ปฏิบัติ ในศาสนาซึ่งมีลำดับขั้นตอนที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมานะครับ วันนี้ก็จะเริ่มในเรื่องของพิธีกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งก็แบ่งออกเป็น อะไรบ้างนะครับ มีพิธีกรรมเกี่ยวกับวินัยสงฆ์เช่น การบวชพระที่เรียกว่าบรรพชาอุปสมบทบรรพชานี่คือสามเณรอุปสมบทนี่คือพระภิกษุนะครับ พิธีกรรมเกี่ยวกับชีวิตประจำวันในที่นี้ก็เป็นพิธีกรรมของงานมงคลสนุกสนานรื่นเริงนี่เขาเรียกว่างานมงคล มียิ้มหัวเราะรื่นเริงสังสรรค์เช่นมงคลสมรสงานขึ้น บ้านใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็พิธีงานอวมงคลตรงนี้ก็จะเป็น พิธีที่ ไม่รื่นเริงพิธีเศร้าหมองก็เรียกว่าอวมงคลเช่น พิธีงานศพทำบุญอัฐินะอัฐิในที่นี้ก็คือกระดาษนะครับเอากระดูกขออภัยไม่ใช่กระดาษครับลูก อ่าและสามเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา เช่นวันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชาวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชา ทางพระพุทธศาสนานี่ก็จะเริ่มตั้งแต่วันมาฆบูชานะครับซึ่งตรงกับเดือนสามแล้วก็ไปเดือนหกวิสาขบูชาแล้วก็ไปวันอาสาฬหบูชาเข้าพรรษาอันนี้เป็นพิธีกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาจะมีอยู่ทั้งหมดสามประเภทนะครับคือพิธีกรรมทางศาสนาพิธีกรรมเกี่ยวกับชีวิตประจำวันและพิธีกรรมของ เกี่ยวกับพระสงฆ์นะครับทีนี้การจัดพิธีกรรมเราก็ได้ เห็นเราได้ร่วมการจัดพิธีกรรม ในฐานะที่เป็นศาสนิกชนเพราะว่าเป็นพิธีกรรมเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับ เราก็ต้องรักษาเราต้อง จัดให้ถูกต้องสืบทอดต่อกันนะครับ หลักการจัดพิธีกรรมโดยทั่วๆไป ต้องให้ถูกต้องตามหลักศาสนานะครับที่ศาสนาบัญญัติไว้ พุทธก็ต้องทำแบบศาสนาพุทธถูกต้อง อิสลามก็พิธีกรรม ของอิสลาม คริสต์ก็ต้อง พิธีกรรมของศาสนาคริสต์ไม่ขัดกับประเพณีนิยม ประเพณีนิยมที่ดีงามอย่างอย่างตอนนี้ อย่างตอนนี้สถานการณ์โควิดออกมาอย่างนี้มีประเพณีหลายอย่างที่ต้อง งดนะนะครับต้องงดไปหรือว่าต้อง เลื่อนหรือปฏิบัติตามระเบียบของทางการนะครับ หลักการจัดพิธีกรรมอันที่สามต้องประหยัดพอดีไม่มากหรือว่าน้อยเกินไป มีความเหมาะสมตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์ และก็ฐานะของตนนะครับ สุดท้ายหลักการจัดพิธีกรรมมีประโยชน์การทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่เป็นกุศลนะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละศาสนาก็จะต้อง ปฏิบัติหลักการจัดพิธีกรรมเหมือนเหมือนกันนะครับถูกต้องตามหลักศาสนาไม่ขัดประเพณีนิยมประหยัดเน้นประโยชน์ ทีนี้ประโยชน์ของการเข้าร่วมของการเข้าร่วมพิธีกรรม หนึ่งทำให้ผู้เข้าร่วมมีจิตใจที่ดีงามเกิดคุณธรรมมีศรัทธาที่มั่นคงในพระพุทธศาสนา ตอนนี้เราพูดถึงพิธีกรรมทางพุทธศาสนานะครับเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติซึ่งไทยเราก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์มาอย่างยาวนาน ช่วยดำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ซึ่งการที่เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนานี้ เป็นพื้นฐานนะครับให้ผู้ปฏิบัติเกิดความสนใจและก็ได้ศึกษาหลักคำสอนเป็นแก่นแท้ในพระพุทธศาสนาต่อไป อันนี้เป็นประโยชน์นะครับเราได้สัมผัสเราได้เข้าร่วมเราจะเห็นถึงคุณค่าของพิธีกรรมนะครับทีนี้ของพวกเรานี้ชั้นป .ห้า ครูก็ เห็นพวกเราได้ร่วม มีส่วนร่วมในการจัดสถานที่เรามีจัดเตรียมสถานที่อย่างในโรงเรียนที่เรามีพิธีกรรมทางศาสนาที่เรามีพระสงฆ์มานะครับพระสงฆ์มาให้ความรู้พระสงฆ์มา มามาทำกิจกรรมให้กับเราเช่นมาทำบุญตักมาใส่บาตรปีใหม่วันเด็กนะครับพวกเราก็ได้มีส่วนร่วม ส่วนร่วมของเราทำอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นพวกเราเนี่ยคุณครูให้ไป ช่วยปูอาสนะปูเสื่อนะครับ ที่ที่ที่สนามเพื่อจะได้นั่งหรือว่าจัดเตรียมสถานที่โต๊ะเก้าอี้หรือภาชนะอื่นๆนะครับการจัดเตรียมสถานที่ประกอบศาสนพิธีโดยทั่วไปของชาวพุทธนะครับ เป็นสิ่งที่กระทำได้ไม่ยากแต่ต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขา ชำนาญที่เขาอยู่ใน พิธีการอยู่ตลอดนะครับ ส่วนพวกเราอย่างที่คุณครูบอกแล้วก็สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยจัดในการร่วมพิธีนะครับ ช่วยจัดโต๊ะหมู่บูชาทำความสะอาดปูลาดอาสนะช่วยหยิบจับช่วยยกของสำหรับไว้ถวายพระสงฆ์ ซึ่งนักเรียนสามารถสอบถามได้นะครับจากคุณครูจากพระสงฆ์หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่ช่วยแนะนำให้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะได้กลับไปทำใบงานที่คุณครูให้ไป นะครับ สัปดาห์นี้ ครูก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับก็คือให้ไปดูคลิปเดี๋ยวนี้ก็มันโลกกว้างของสังคมคลิปในเรื่องของพิธีกรรมศาสนาสามารถที่จะศึกษาด้วยตัวเองเพราะถ้าครูเอามาลงตรงนี้มันจะเป็นการเผยแพร่คลิปแต่ถ้าเราไปดูเองด้วยตัวเองจะ ดีมากๆวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ